สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาวสตาร์นะครับของวันที่ 24 นะครับกรกฎาคม 2568 นะลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับจะออกทุกๆวันเวลาบ่าย 3:45นะครับของทุกวันทุกวันนะครับ ทุกวันนี้ก็เข้าเนาะครับใครได้บ้างก็ไม่รู้ ให้แล้วไม่ เข้าแล้วไม่ได้ก็ไม่ดีใจนะ มันต้องมีคนได้นะค่อยจะดีใจนะครับแต่ถ้ามีคนเสียมากกว่าได้ก็ ไม่ดีใจนะ ประมาณนี้นะครับก็คืออยู่เข้าข้างสมาชิกไม่ได้อยู่เข้าข้างเจ้ามือเพราะงั้นเถอะนะ เจ้ามือจงพินาศ <laughs> แรงไปนะแรงไปนะ <laughs> คำพูดคำนี้เป็นคำพูดที่ไม่ดีนะอย่าพูดตามนะ เจ้ามือจงแบ่งปัน เจ้ามือจงแบ่งปันให้สมาชิก ได้อยู่ได้กิน ได้เก็บหอมรอมริบครับอย่างนี้นะเจ้ามือนะเจ้ามือใจดีใจดีนะครับ พูดมากจริงๆเลยคนนี้เอามาดูเลขดีกว่านะครับนี่นะครับ6 กับ 7นะครับ6 กับ 7นะครับ <laughs> วินกับ1 2 3 4 5นะ1 2 3 4 5 6 7เรียงกันไปอย่างนี้เลยนะครับจดเอาเฉพาะตรงนี้ก็ได้แล้วก็ไปจับคู่กันนะครับประมาณนี้นะครับ6 1 7 1 6 2 7 2 6 3 7 3นะครับ ครับ ที่เหลือก็คือตัวรองนะใครชอบก็จดนะจัดนะครับใครไม่ชอบก็อยู่เฉยๆนะครับ ถ้าใครอยู่เฉยๆไม่เป็นก็ทำวิธีนี้นะ วิธีนี้ เอาเทปก็ได้มาพันมือผูกติดกัน แล้วก็พันขา ผูกติดกันแล้วก็เอามาติดปากเลย ก็คือไม่ต้องทำอะไรถ้าเกิดใครไม่ชอบมันจะได้อดกันจะได้อดได้ <laughs> คือไม่ต้องลงทุนไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นลุ้นลงก็ไม่ต้องลุ้นนะถ้าไม่ชอบนะ พูดเล่นๆนะครับพูดหยอกเฉยๆนะ จะให้พูดแต่เรื่องเครียดเครียดไม่พูดหรอกไม่มี ในสมองไม่มีเรื่องเครียดนะ มีแต่ทำเรื่องเครียดเท่านั้น <laughs> แต่ละวันทำแต่เรื่องเครียด โอเคจบไปนะครับตามนี้นะ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับเราบ่ายขอให้มาอีกบนล่างเลยนะครับ สำหรับบางท่านก็ไม่มีที่ลงนะ ลาวสตาร์เนี่ยหาที่ลงลำบากเหมือนกันนะ มีบางที่เท่านั้นนะ ไม่เหมือนกับหุ้นไทย หุ้นนอกอันนั้นก็มีที่ลง ฮานอยก็มีที่ลงอยู่ อันนี้มีตรงไหนก็ไม่รู้แต่ห้ามเขียนลงมานะครับว่ามีที่นั่นที่นี่นะ ไม่เขียนนะ ไม่รับวางลิงก์นะครับลิงก์อะไรที่เกี่ยวพันกับ การพนันไม่เอานะไม่เอาเกี่ยว ครับ เพราะว่าเว็บนี้ไม่ใช่เว็บการพนันเป็นเว็บการลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ใครจะนำไปใช้อย่างอื่นก็ให้เงียบๆไป โอเคนะครับเข้าใจตรงกันนะใครไม่เข้าใจยกมือขึ้นนะ